เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อไทยในภาคอีสาน สสแห่ทิ้งพรรค สถานการณ์ในพรรคเพื่อไทย พท ภาคอีสานกำลังวิกฤตอย่างหนัก สสพากันหนีตาย จนผู้บริหารพรรคต้องเร่งแก้ไขด่วน จีแต่จะทันหรือไม่ มาเจาะลึกเบื้องหลังปัญหาและอนาคตของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานกันครับ สถานการณ์ล่าสุดณวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีพรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ในการรักษาฐานเสียงในภาคอีสานการที่สสเริ่มทยอยย้ายพรรคทำให้ผู้บริหารพรรคต้องทำงานหนักเป็นสองเท่าทั้ง ห้ามเลือด คือหยุดการไหลออกของสสและฟื้นศรัทธา สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนใหม่ ศึกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีเป้าหมายคือการกวาดสสให้ได้ สองร้อย ที่นั่ง บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นเดิมพันสำคัญของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคที่ต้องพิสูจน์ฝีมืออย่างหนัก ทำไมสสถึงหนีตาย คลิปเสียงอังเคิลฮุน จุดชนวน วิกฤตเริ่มจากคลิปเสียงอังเคิลฮุน ที่หลุดออกมาทำให้สสหลายคนเริ่มไม่มั่นใจในอนาคตของพรรคและตัดสินใจย้ายค่ายได้ง่ายขึ้น อีสานเลือดไหลไม่หยุด โดยเฉพาะในภาคอีสาน สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายสสพากันย้ายพรรคเป็นจำนวนมาก จนมีข่าวลือว่าต้องมีการโพสสองโลต่อคนต่อเดือน เพื่อรั้งสสให้อยู่กับพรรค ตรงนี้คือการเปรียบเทียบถึงการใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาสสให้อยู่กับพรรค สสเขตอยากขึ้นบัญชีรายชื่อ สสเขตหลายคนเริ่มมองหาทางย้ายไปอยู่ในบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์แทน เพื่อลดความเสี่ยงในการลงแข่งในสนามเลือกตั้งโดยตรง สสรุ่นใหญ่เตรียมตั้งพรรคใหม่ สสรุ่นใหญ่บางกลุ่มกำลังวางแผนที่จะแยกตัวออกไปตั้งพรรคใหม่เอง ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความไม่พอใจภายในพรรค เกรียงดีลไม่สำเร็จกับเนวินและสีน้ำเงิน เรื่องราวของคุณเกรียง กัลป์ตินันท์ขาใหญ่แห่งเมืองอุบลก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจมีกระแสข่าวว่าคุณเกรียงพยายามที่จะย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย สีน้ำเงิน แต่ดีลไม่สำเร็จแต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ทำไมดีลถึงไม่สำเร็จ มีข่าวลือว่าคุณเกรียงไม่สามารถดันดีลกับคุณเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยได้สำเร็จเพราะอะไร เพราะเงื่อนไขไม่ลงตัว หรือเพราะอะไรกันแน่ พรรคเพื่อไทยพลาดท่าเปิดทางให้ภูมิใจไทย หลายคนในพรรคเพื่อไทยมองว่าการบริหารจัดการวิกฤต คลิปเสียงอังเคิลฮุนที่ผ่านมานั้นน่าจะดีกว่านี้ได้ แต่สุดท้ายสถานการณ์กลับเลวร้ายลงจนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้คุณแพทองธาร ชินวัตรหลุดจากตำแหน่งสำคัญทำให้เกมการเมืองพลิกผันครั้งใหญ่ การพลาดเพียงครั้งเดียวครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของพรรคอย่างมาก เปิดโอกาสให้พรรคภูมิใจไทยก้าวขึ้นมามีบทบาทมากขึ้น ใครบ้างที่เตรียมย้ายพรรค นอกจากคุณเกรียงแล้วยังมีสสอีกหลายคนที่กำลัง รอเวลาที่จะแสดงตัวว่าต้องการย้ายพรรคโดยเฉพาะคนที่ต้องการย้ายไปซบขั้วอำนาจใหม่ สีน้ำเงิน การตัดสินใจของคุณเกรียงและคุณโกศลปัทมสสโคราชน่าจะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภายในพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างดี แรงกระเพื่อมยังไม่จบ ความเคลื่อนไหวภายในพรรคยังไม่จบแค่นี้อดีตรัฐมนตรีหลายคนที่ยังเป็นสสเขตพยายามที่จะขยับตัวเองไปอยู่ในบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งครั้งหน้านอกจากนี้สสรุ่นใหญ่หลายคนกำลังรวมตัวกันเพื่อตั้งพรรคใหม่นำโดยบุคคลสำคัญจากจังหวัดต่างๆ ความกังวลเรื่องคลิปอังเคิลและชายแดนกัมพูชาสสทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ต่างกังวลว่าผลกระทบจากคลิปอังเคิลฮุนและปัญหาชายแดนกัมพูชาจะส่งผลเสียต่อพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้าทำให้หลายคนพยายามที่จะเอาตัวรอดโดยการย้ายพรรค เกรียงพบเนวินจริงหรือ หลังจากที่คุณเกรียงเปิดตัวสมัครเข้าพรรคเพื่อไทยได้เพียงวันเดียวก็มีภาพปรากฏว่าเขาไปปรากฏตัวที่โรงแรมดังซึ่งเป็นฐานที่มั่นของครูใหญ่ แห่งพรรคภูมิใจไทยคุณเกรียงยอมรับว่าไปพบคุณเนวินชิดชอบจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้เตรียมที่จะขนสสในทีมย้ายพรรคยืนยันว่าจะยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยแต่ใครจะเชื่อ เบื้องหลังดีลล่ม มีข่าวลือว่าเบื้องหลังของการที่ดีลย้ายค่ายไปภูมิใจไทยไม่สำเร็จนั้นเป็นเพราะรายชื่อสสที่คุณเกรียงอ้างว่าเป็นลูกทีมนั้นจริงๆแล้วได้ปิดดีลกับพรรคภูมิใจไทยไปหมดแล้วทำให้จำนวนสสที่คุณเกรียงสามารถนำมาต่อรองได้นั้นไม่เป็นไปตามที่กล่าวอ้าง อนาคตของเกรียงในเพื่อไทย การที่ถูกแอบถ่ายภาพขณะพบกับคุณเนวิน ทำให้ความน่าเชื่อถือของคุณเกรียงในสายตาของเจ้าของค่ายแดงลดน้อยลงอย่างมากการที่จะขนทีมย้ายไปพรรคกล้าธรรมก็ต้องคิดหนักเพราะเขตหนึ่งอุบลที่ลูกชายของคุณเกรียงเป็นสสอยู่นั้นก็ต้องเจอกับกระแสของพรรคก้าวไกลซึ่งเดิมทีก็ยากอยู่แล้ว ชูวิทย์ไปอยู่กับธรรมนัส ในขณะที่คุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบได้รับตำแหน่งใหม่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าและเตรียมที่จะลงสนามในนามพรรคกล้าธรรมซึ่งน่าจะมีความสุขพอสมควรหลังจากที่ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วต้องเจ็บปวดอย่างหนักและไม่ได้รับการดูแลจากต้นสังกัดเดิม น้องการเตรียมซบสีน้ำเงิน คนที่ถูกจับตามองต่อไปคือคุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบน้องการ ลูกสาวของคุณชูวิทย์สสอุบลพรรคเพื่อไทยแน่นอนว่าเธอคงไม่ตามพ่อไปพรรคกล้าธรรมแต่มีข่าวลือว่าเธออาจตัดสินใจที่จะไปร่วมสร้างอาณาจักรสีน้ำเงินเติมเต็มความสำเร็จในภาคอีสานใต้ สรุปเพื่อไทยในอีสานกำลังระส่ำจริงหรือ สถานการณ์ในพรรคเพื่อไทยภาคอีสานกำลังวิกฤตอย่างหนักผู้บริหารพรรคต้องเร่ง ห้ามเลือดและฟื้นศรัทธาโดยด่วนศึกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีเป้าหมายคือการกวาดสสให้ได้ สองร้อย ที่นั่ง บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นเดิมพันสำคัญของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคที่ต้องพิสูจน์ฝีมืออย่างหนักคุณคิดว่าคุณสุริยะจะทำสำเร็จหรือไม่แล้วคุณคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถกลับมายืนหยัดในภาคอีสานได้อีกครั้งหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ